Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่พุทธอุทยานเพชรปุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายกฤษคงเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดข้าราชการและประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน สี่สิบเอ็ด รูปถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีณพระที่นั่งอัมพรสถานและวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่ทูลเกล้า วัดไผ่วิทยารามนะครับที่ผ่านมานี้เองนะครับ เนื่องจากการสืบเนื่องมาจาก ที่สมบูรณ์แบบแบบราชประเพณีดั้งเดิมนะครับ ในกิจกรรม แบบ พิธีการ รับพระบิณฑบาตโดยสายที่หนึ่งพระเดชพระคุณพระราชปริยัติบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านก็ได้นำพาคณะสงฆ์ขอ อนุญาตนะครับเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง เดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีพิธี เจริญพระพุทธมนต์ และ พระบรมราชินีในสายที่หนึ่งนี่ครับก็จะมีกิจกรรมกันยกนี้วิถีเรียกว่าพระราชวิธีแล้วก็วิถีของทางที่จะเร่งรัดในกิจกรรมทุกส่วน นะครับก็ตอนนี้ ก็มีการ เพราะฉะนั้นเฉพาะเดือนกรกฎาคมจะมีกิจกรรมร่วมกันในวันที่
เพชรบูรณ์จัดงานชมชิมช็อปสินค้าและผลิตภัณฑ์กรีนมาร์เก็ตในงานกินปลอดภัยใส่ใจสุขภาพครั้งที่สองโดยที่นายพิชัยเมืองมัจฉาพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าในการจัดงานเพื่อเป็นการส่งเสริมและเพิ่มช่องทางในการส่งมอบอาหารที่ดีให้กับผู้บริโภครวมทั้งให้การประชาสัมพันธ์ตลาดกรีนมาร์เก็ตของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นและเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าและอาหารปลอดภัยของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวาง นอกจากนั้นการจัดงานกิจกรรมชมชิมช็อปสินค้าและผลิตภัณฑ์กรีนมาร์เก็ตยังเป็นการเชื่อมโยงตลาดและขยายสินค้าเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งภายในงานนอกจากจะมีสินค้าและอาหารปลอดภัยจำหน่ายแล้วยังมีการแสดงต่างๆที่จะสร้างบรรยากาศของการเที่ยวชมซึ่งภายในงานมีนักร้องนักแสดงรับเชิญมาร่วมสร้างสีสันบรรยากาศนำโดยจอมขวัญกรยาและป่ามี่ก๊อปปี้โชว์ซึ่งทั้งสองศิลปินนั้นได้ลงจากเวทีมาพบปะแฟนเพลงรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าตามบูธต่างๆอย่างเป็นกันเองทำให้การซื้อขายสินค้าคึกคักบางบูธสินค้าขายหมดเกลี้ยงทำให้เกิดการหมุนเวียนด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างดีในการจัดงานครั้งนี้ตลอดการจัดกิจกรรมยังมีการจัดช่วงเวลานาทีทองให้กับผู้ซื้อสินค้าได้ซื้อหาสินค้าในราคาที่ถูกลงรวมทั้งเมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่สองร้อยบาทรับสิทธิ์แลกซื้อไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาทและมีการจัดกิจกรรมตาชั่งวัดใจซึ่งหากผู้มาเที่ยวงานสามารถทายน้ำหนักของสินค้าที่นำมาร่วมรายการได้ถูกมีสิทธิ์รับสินค้าชิ้นนั้นกลับบ้านได้เลยนอกจากนี้ยังมีการจัดเสวนาให้ความรู้วิชาชีพให้กับผู้สนใจและผู้มาเที่ยวงานอีกด้วยครับในการจัดงานกิจกรรมชมชิมช็อปสินค้าและผลิตภัณฑ์กรีนมาร์เก็ตในครั้งต่อไปจะกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมีศิลปินรับเชิญลูลูลาล่าอาสยามส่วนวันที่ สามสิบ มิถุนายนพบกับศิลปินตูนบอดี้สแลมก๊อปปี้โชว์ซึ่งมีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์กลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการกรีนมาร์เก็ตได้ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
หวีละยี่สิบบาทเอง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจบเพลงนี้เอาใจวัยรุ่นด้วย เรื่องอื่นไม่เคยสนไม่อยากรู้ท่านใดไม่ได้นำถุงมาและด้านขวามือมีกระเป๋านะคะใส่ของกลับบ้านได้นะคะ ของบ้านเราเองเนาะ ไม่อุดหนุนเราจะไปหาที่ไหนแล้วมาถึงตรงนี้เลยที่งาน Green Market ของเรานะคะหกร้อยกว่าบาทถึง หนึ่งพัน บาทเราสามารถเลือกได้กับถั่งเช่าของเราด้วยแล้วเราก็จะเดินแบบนี่น้ำพริกรวมทรัพย์โอ้โหแดนเซอร์ของเรานี่เองนะคะขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์นะคะจะเต้นอยู่ในบูธนะคะ โยก น้องเป็นสังคนแก่ยังบ่เคยมีแฟนตอนอยู่แดน น้องเคยอ่อนรักเคยอ่อนกับแม่ยามแมลงต้องคอยจะดีใจไรพันแค่ต้องการจะดีใจไรพันแค่ต้องการ แม้ต้องการจะคอยเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะโตแบบเมืองไป พอแรงมีน้องเองยังไง คอยคอยคอยน้องคอยจนได้ที่แค่ในเหลือเดียว มาแล้ว มากับลูกนี้ เรียนรู้กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านกกกลุ่ม บ้านกุดกลุ่มนะคะขอบคุณมากค่ะก็ค่ะทองม้วนสดด้วยราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะร้อนๆเลยสามกล่องห้าสิบบาทนะคะโอ้โหกำลังร้อนๆแบบว่ากินนี่ โอ้ขอบคุณมากค่ะนี่ได้ของฝากอีกแล้วสีฟันอะไรนะคะ โอ้เกรงใจจังได้อีกแล้ว ขอบคุณนะคะนี่ จะคิดขา เอา เรื่องยาจะได้ไหม สาวๆนะหากมีกระตาซื้อผ้าตาลาบ้านน้องบ้านเดียว ขอบคุณนะคะ ยังมีเสื้อใหม่ อย่าเธอยิ่งเดียวกับน้อง ลงยา ได้ไหม หากมีกระตาซื้อผ้าตาลาบ้านน้องบ้านเดียว
ที่พุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์พร้อมด้วยนายกฤษคงเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดนางจรัญนภา เอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดเพชรบูรณ์กว่า หนึ่งพัน คนร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพุทธอุทยานเพชรบุระและเส้นทางปั่นจักรยานเพชรบุระตามโครงการจิตอาสาพัฒนาคูคลองเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีซึ่งในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลองเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นการสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะมุ่งมั่นด้วยการทำความดีด้วยหัวใจและให้ประชาชนหน่วยงานราชการทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความรักความสามัคคีได้รู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดทั้งเป็นการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้น่าอยู่สะอาดเกิดความสวยงามสร้างภูมิทัศน์ที่ดีแก่สถานที่ท่องเที่ยวที่สาธารณะและเป็นการสร้างความตระหนักในเรื่องการรักษาความสะอาดกับทุกภาคส่วนเป็นการปรับภูมิทัศน์สถานที่ท่องเที่ยวให้สะอาดสวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพุทธอุทยานเพชรบุระและเส้นทางปั่นจักรยานเพชรบุระซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาได้มาสักการะกราบไหว้พระพุทธมหาธรรมราชาพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีการปลูกหญ้าแฝกเก็บขยะกวาดพื้นทำความสะอาดตัดหญ้าและกำจัดวัชพืชบริเวณโดยรอบพุทธอุทยาน
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส smart ไปอีกขั้น
ถ้าต้องการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดสองครั้งจะมีค่าอะไรบ้าง ก็มีค่ายาคุมค่ายาฆ่าค่าตัวลุงเขียว เพื่อนลุงเขียวญาติลุงเขียวแล้วก็ค่าจ้างค่าข้าวค่าน้ำค่าโน่นค่านี่ค่าละโอ้ยอะไรกันนะกันหนา
กว่าจะได้ค่าหญ้าเนี่ย <laughs> โดนไปหลายค่าเลย ขอแนะนำคลีโอโปรสารกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดยุคใหม่ ไม่ต้องคุม ไม่ต้องไล่ร่อง ไม่ต้องฉีดสองครั้งกำจัดได้ทั้งใบแคบใบกว้างคลีโอโปรสาดทับได้ ใช้ครั้งเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพ
เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นอกจากจะเกิดความเสียหายแล้ว ยังเสียเวลาอีกด้วย ไหนจะเคลียร์กับคู่กรณี ไหนจะเรียกประกัน ไหนจะแจ้งตำรวจ วุ่นวายไปหมด ข่าวดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นด้วย มีเคลม แอปพลิเคชันใหม่จากคปภ.ที่จะทำให้เราสามารถจัดการกับความวุ่นวาย หลังเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ โดยสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้งานครั้งแรกให้สมัครลงทะเบียน และกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ครบ เช่น ชื่อ รุ่นรถ ทะเบียนรถ และข้อมูลการประกันภัย หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ให้ใช้แอปพลิเคชัน ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบ ให้เห็นทั้งรถเราและรถคู่กรณี และถ่ายภาพความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รอยแตก รอยยุบ รอยถลอก หรือรอยบุบเป็นต้น แล้วระบบจะให้เราแลกกันสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออัปเดตข้อมูลกับคู่กรณี ซึ่งระบบจะทำการแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันภัยที่ลงทะเบียนไว้ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจและบริษัทประกันภัย สามารถย้ายรถไปจอดที่ไหล่ทาง เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาการจราจร เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แอปพลิเคชันมีเคลมจากคปภ.คลิกเดียว ฉับไว อุ่นใจประกันมา คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกใช้สำเนาแล้วครับ
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นวัตกรรมต้องมุ่งไปสู่จุดหมาย บริการรวดเร็วทันใจทุกหน่วยงานจัดให้ได้เลยฟรีฟรี
ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องถ่ายสำเนาสบายสบายเลิกใช้สำเนาดีกว่าไม่เสียเวลาสิ้นเปลืองวุ่นวาย
เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ ปรับตัวโลกดิจิทัลคนไทยไม่เดือดร้อนแบกสำเนามากมาย เพราะภาครัฐเขาหยุดใช้กระดาษเพื่อผลประโยชน์ของชาติ พี่น้องโอเคมะ ถือบัตรประชาชนหนึ่งใบทำธุรกรรมที่ไหนก็ได้ ติดต่อรวดเร็วว่องไวกับหน่วยงานรัฐที่เราเชื่อถือ หมดยุคนั่งถ่ายสำเนามันเชยมันเอาพอแล้วไม่มือ วันนี้ภาครัฐเลยรื้อระบบสำเนาให้มันหมดไป ปักหมุดโครงการนำร่องอยากให้พี่น้องหน้าตาสดใส บริการทุกไลฟ์สไตล์รัฐเขาจัดให้เต็มใจทันที ไม่ต้องนั่งรอเป็นวันเหมือนวันก่อนๆแล้วนะคุณพี่ ยกเลิกไปเลยก็ดีระบบสำเนาไม่เอามันเปลืองเลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ เลิกแล้วครับ เลิกใช้สำเนาแล้วครับ ติดต่อภาครัฐ ไม่ใช้สำเนาแล้วครับ
โอ้ยเฒ่าจักก็เป็นจังไดดอกปีเนี่ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จักก็สิเป็นตาได้หมากได้ผลบ่โอ้ยเป็นจังไดน้อ
ก็นั่นแหล้วซุมื้อนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาข้อยก็คิดยากอยู่นี่เฒ่า
แม่นติล่ะจักก็สิน้ำท่วมจักก็สิฝนแล้งจักก็สิโรคระบาดจักสิเฮ็ดจังไดระบาดตานี้
ดีบ่ดีนี่ข้อยว่าหิมะสิตกพร้อมเด้อเฒ่า
นั่นเป็นจังซั่นตัวอีกอ่ะ
โอ้ยเฮ็ดนาปีนี้สิขาดทุนหรือได้กำไรน้อข้อยละคิดหนัก
ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบริหารความเสี่ยงด้วยการทำประกันภัยข้าวนาปี ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง สามสิบสี่ บาทต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำจ่ายเพิ่ม ห้า บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลางจ่ายเพิ่ม สิบห้า บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงจ่ายเพิ่ม ยี่สิบห้า บาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน หกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจังซี่มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
ในเวลาต่อมา
เฒ่าหลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริมเจ้าว่าเป็นจั่งใดเฒ่าคือบ่
โอ้ยมันสิคือบ่เฒ่ามันสิได้ผลบ่มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหดมันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะหืมแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออแม่นอยู่เด้อล่ะเนาะมันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส.
สำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส จ่ายเพียง ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อไร่ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติม สามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำ สามบาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง สิบบาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูง ยี่สิบสามบาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วม หรือฝนตกหนัก ภัยแล้ง ฝนแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง ลมพายุ หรือพายุไต้ฝุ่น ภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็ง ลูกเห็บ ไฟไหม้ และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจังซี่มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองเฮา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก